นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังเข้าตรวจสอบเหตุชาวต่างชาติเสียชีวิต 6 คนภายในโรงแรมย่านราชประสงค์โดยระบุว่าเป็นชาวเวียดนาม 6 คนในจำนวนนี้มีสัญชาติอเมริกัน 2 คนสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 24 ชั่วโมงซึ่งเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเร่งหาสาเหตุอยู่แต่เบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจเป็นชาวเวียดนามอีก1คนและยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
เพราะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องของการที่เรามีการปล้นทำลายยังต้องพิสูจน์ทราบอยู่ต่อกำลังสันนิษฐานว่าอาจจะมีบุคคลเป็นคนเวียดนามอีกคนหนึ่งเป็นคนที่7ซึ่งยังไม่สามารถหารูปลักษณ์ได้กำลังทำงานกันอยู่ไม่มีผลกระทบกับการท่องเที่ยวผมก็พบกับทางท่านทูตเวียดนามแล้วอธิบายท่านฟังแล้วในเบื้องต้นนะครับ
ด้านพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกาวันนี้ได้รับแจ้งจากโรงแรมย่านราชประสงค์ว่ามีผู้เสียชีวิตบริเวณชั้น 5 ของโรงแรมดังกล่าวจากการตรวจสอบพบร่างผู้เสียชีวิตในห้องพัก 6 คนเป็นชาย 3 คนหญิง 3 คนทั้งหมดจองห้องที่ชั้น 7 จำนวน 4 ห้องและชั้น 5 จำนวน 1 ห้องแจ้งจำนวนผู้เข้าพัก 7 คนและเข้าพักไม่พร้อมกันโดยกลุ่มแรกเข้าพักวันที่ 13 กรกฎาคมและอีกกลุ่มเข้าพักวันที่ 14 กรกฎาคมและจำนวนผู้เข้าพักจริงมีเพียง 5 คนขณะที่พบศพ 6 คนจากการพิสูจน์เบื้องต้นพบว่าเป็นบุคคลที่ตรงกับที่แจ้งเข้าพักจำนวน 5 คนส่วนคนที่ 6 อยู่ระหว่างการตรวจสอบพร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าบุคคลที่ 7 ที่แจ้งเข้าพักมีจริงหรือไม่
สรุปแนวทางสอดคล้องต้องกันว่าบุคคลที่7เนี่ยเราต้องตรวจพิสูจน์ก่อนว่าที่ booking มาบุคคลที่7เนี่ยเดินทางเข้ามาจริงไหมอันที่2คือเราต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดของบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้ง6ผ่านทางสถานทูตรวมถึงโซเชียลต่างๆที่เขาลงทะเบียนไว้ดูปูมหลังทั้งหมดย้อนหลังหากบุคคลที่7ไม่มีถามว่าอะไรคือมูลเหตุจูงใจในครั้งนี้เราต้องพิสูจน์หาสิ่งเหล่านี้แต่ในเบื้องต้นเนี่ยกระเป๋าทั้งหมดที่อยู่ในห้องไล่ประสานงานไปยังทางสถานทูตนะครับร่วมกับทางผู้บังคับการนครบาล 5จะไปทำการตรวจพิสูจน์ร่วมกันว่าในกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรที่จะเป็นวัตถุพยานหรือเป็นพยานหลักฐานที่จะนำไปสู่การคลี่คลายคดีได้
ส่วนการเสียชีวิตเชื่อว่าหลังจากเวลา 13:53 น.ของวันที่ 16 กรกฎาคมจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการทำร้ายร่างกายเพื่อมุ่งหวังทำร้ายหรือชิงทรัพย์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าผู้เสียชีวิตไม่ได้ทำร้ายตัวเองแต่ถูกบุคคลอื่นทำให้เสียชีวิตโดยยังไม่ยืนยันว่าเป็นการวางยาพิษหรือไม่พร้อมไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตตั้งแต่เข้าประเทศและจะติดตามผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้งจุฑามาศ รักษาพันธ์รายงาน